ทีนี้ บัตร พี ที ได้สายดี
ไก่กุ๊ก
เออ
กุ๊ก
ผมขายแบบวันนั้นแบบวันเดียวที่ทำคือขายบัตรแบบ
กุ๊ก ไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้
เปิดบัตรสมาชิกได้แบบเป็นพันเป็นพัน
โอ้โห
ลูกกิน
เป็นพันอะคือแบบถ้าผมเป็นเซลล์นี่คือผมได้ค่าคอมคือแบบ
ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เด็ไปคุย
เยอะมาก
เออฉ่ำเลย
ดิน
จริงฮะ
ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เด็กมาคุยดิน
ตัวบัตรอะ เอ่อนอกจากหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็ ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ทำมาหากินตาม
เออ
มันมีเรื่องของ
ประสาไก่เอ่ย
เอ่อถ้าสมมติว่าบัตร พี ที มีปั๊มเอ่อปั๊มเนี่ยปั๊ม พี ที เนี่ยมัน มันสามารถเข้าไปเปลี่ยนยางเติมลมได้ฟรี
อืมอืม
ซื้อน้ำมันเครื่องในราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถแลกน้ำ เปล่าหนึ่งแถมหนึ่งได้สิบสอง
ไก่กุ๊ก กุ๊ก
แพ็คต่อเดือน
กุ๊ก ไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน
แลกน้ำโค้กได้ สิบสองขวดต่อเดือน หนึ่งแถมหนึ่ง สามารถ ซื้อ
ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เด็กไปคุยดิน
ก๊าซหุงต้ม นะลดไปเลย หกสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งถัง
ลูกร้อง
อืม
เอ่อ
เจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เด็กมาคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย
สามารถเอาบัตรไปแลกพวก มะม่วง คือเป็นของ เกษตรกรที่ พี ที Support
อ่า
เอ่อสามารถแลกกาแฟได้ที่เอ่อนอกจากพันไทยแล้วยังมี Coffee World
อืม
โอ้เยอะมากครับ
มาฟังเพลงสนุกสนุก
อืม
แล้วแบบ
กับพี่ทองดีนะครับ
บางอย่างมันเป็น insight ที่ผมไม่รู้
เออ
แต่ว่าคนที่มาบอกก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบรนด์
อืมก็จะเป็นลูกค้า
เป็นคนที่เขาไปใช้มันจริง แล้วเขาก็มาต่อกัน
เออ
เอ่อมันทำให้เกิดมันทำให้เกิดความเชื่อ เราเสนอความเชื่อบางอย่างเข้าไปในคอนเทนต์ แล้วก็มีความเชื่อ ที่คล้ายๆกันเข้าไปตอบสนองคอนเทนต์นี้อีก
อือฮึ
พอคนพอคนเชื่อไปเรื่อยๆ แล้วคนก็บอกเออนี่ฉันเชื่อแบบนี้ มันเป็นแบบนี้นะ มันดีนะ มันดีนะ
อืม
ทุกคนเอาสิ่งที่